สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ toyTube Ep ที่ สี่สิบสี่ ครับ วันนี้มาที่ Central World อีกแล้วครับผม เพราะว่าวันนี้ที่ Central World มีจัดงาน Japan Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่ามันมีของเล่นอะไรเจ๋งๆไหมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูกันเลยวันนี้ครับที่ Central World เดินมาถึง Central World ก็เจอน้องๆแต่ง cosplay กันเต็มไปหมดเลยนะครับ แปลง Central World กลายเป็นชินจูกุ เป็นชิบูย่า นึกว่าอยู่ประเทศญี่ปุ่นกันทีเดียวนะครับ นี่เลย Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม ครับ นี่คือบรรยากาศลานหน้า Central World นะ เจอตำรวจญี่ปุ่นด้วยครับ มายืนแบบนี้ตอนแรกนึกว่าตำรวจไทย เดินเข้าไปดูใกล้ๆ เฮ้ย นี่มันยูนิฟอร์มตำรวจญี่ปุ่นนี่นะเจ๋งมากๆ ไม่แน่ใจว่าคนญี่ปุ่นหรือเปล่านะ งานจัดแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับ สาม สี่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ ผมก็มาวันสุดท้ายแล้ววันอาทิตย์นะ น้องๆที่ไม่ได้มีโอกาสได้มาก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับ นี่เลยนึกว่าอยู่ชินจูกุจริงๆ น้องๆที่ชอบเนี่ย anime manga นะครับ สาย cosplay แต่งกันมาเยอะมากๆครับงานนี้สนุกกันจริงๆนะครับ น้องๆก็ enjoy กันแหละมีงานแบบนี้มาให้ร่วมสนุกกัน เฮ้ย เดนจิคุงมาทำอะไรเนี่ย รีบไปถ่ายซีซั่นสองให้ดูเร็ว อยากดูแล้ว <laughs> นี่เลยนะสาย cosplay เมืองไทยก็เยอะมากๆ เพราะว่า anime เนี่ยก็อยู่คู่กับบ้านเรามานานมากๆแล้วนะครับ และแน่นอนนะครับผมก็จะต้องมีโซนอาหารนะครับ อาหารญี่ปุ่นที่เราชอบกันเนี่ยแหละมาจัดกันเพียบเลย อย่างบูธนี้กับโมจิสตรอเบอรี่ไดฟุกุสตรอเบอรี่ลูกเบลัมสตรีทฟู้ดต่างๆ นี่เลยยากิโซบะโอมุโซบะทาโกยากิโอโคโนมิยากิเพียบไปหมดเลยนะครับ ถ่ายคลิปไปลืมซื้อกิน พอกลับมาตัดต่อแล้วอยากกินไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้ย หิวเลยใช่ไหม แล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้ก็คือการแสดงนะครับผมจากน้องๆเน็ตไอดอลวงจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็น้องๆวงจากประเทศไทยด้วยนะครับ มีหลายเวทีเลย ทั้งด้านนอกเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ด้านในห้างด้วยนะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆในงาน Japan Expo นะครับ แต่ toyTube เรามาดูของเล่น เดี๋ยวไปดูของเล่นกันเลยครับ
はい、とうとうジャパンエキスポタイランドにせんにじゅうさんも最終日なんですけど、皆さんもっともっとセイラと一緒に声出していけますか？
もっともっと声出せますか？
เอาละครับมาดูเรื่องของเล่นกันดีกว่าครับว่าในงานมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตอนแรกมางาน Japan Expo นึกว่าจะมาเจอกับพวกบูธขายของเล่น anime ขายกันดงกันดั้มอะไรแบบนี้ มีบูธขาย manga อยู่บูธเดียว นอกนั้นเป็น art toy หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมาดูงานของคนนี่แหละมิตสึเนะนะครับผม งานสวยมากๆ สีสวยมากๆครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาขายอะไรบ้างที่บูธของมิตสึเมะนะครับ นี่เลยเขาเอาเสื้อยืดมาขายครับ ที่เป็นการสกรีนลายนะของเขาที่เขาวาดไว้สวยมากๆ ตัวละ สองพัน บาทนะครับ หมดไปแล้วลายหนึ่งด้วยนะ เหลืออยู่แค่สองลาย แต่ไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าไม่กล้าใส่สีมันวัยรุ่นเกินเกินวัยไปแล้ว แต่งานเขาสวยมากลายทรงลายเส้นเนี่ยนะครับ เป็นดีไซเนอร์ที่เก๋มากๆ งานงานของเขาเนี่ยเป็นแบบญี่ปุ่นแบบ เจ๋งอะสีก็สวยฮะนะ ใครที่สนใจก็ลองไปติดตามได้นะครับ เขามี Instagram มี Twitter นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มิตสึเมะ นี่เลยได้โปสการ์ดอันนี้มาเขาแจกฟรีเป็นของที่ระลึก สวยครับงานนี้ เท่มากๆครับน้องคนนี้ นี่เลย Artist Mitsume นะครับ ไปติดตามกันได้เลยนะครับ เสียดายนะ ตอนนี้แอบอยากได้ขึ้นมาแล้วเสื้อ บูธถัดมาครับกับ Shibuya Artist นะครับ ก็เป็นศิลปินที่ออกแบบเสื้อเหมือนกันนะครับ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลย นี่คือของแท้จากชิบูย่าเลยนะครับผม งานก็สวยเลยเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะร่วมสมัยแบบนี้นะครับ ใครสนใจเขาก็มีโซเชียลไปติดตามได้นะครับ น่าจะมีวิธีการสั่งซื้อออนไลน์ได้แหละ เขาก็มาแสดงออกบูธให้คนไทยได้เห็นเนี่ยงานศิลปินนะของญี่ปุ่นกันที่ Japan Expo เท่ดีนะครับ บูธต่อมาครับของ Shoe Sheep นะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นของเล่นจากญี่ปุ่น ที่ไหนได้เป็นดีไซเนอร์คนไทยครับผม ออกแบบน้องแกะตัวนี้ออกมาได้น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็มีสินค้าออกมาหลายลายเลย ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาของเล่นกล่องสุ่ม art toy แบบนี้นะ ดูสิน้องน่ารักไหม น่าจะเป็นที่ฮิตกันนะครับ ตอนนี้ตัวใหม่นะ character ใหม่ๆแบบนี้นะครับ art toy ก็คือที่นิยมมากๆตอนนี้นะ คนสะสมกันเยอะมากๆ แล้วก็มีเครื่องคงเครื่องเขียนนะ เป็นลายน้องแกะชูชีพ บูธต่อมาครับกับแมวน่าเบื่อเพื่อนรัก This Boring Day นะ เจ้าแมวขี้เบื่อ ดีไซเนอร์เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับ แต่งานน่ารักดีนะ งานออกคล้ายๆแบบญี่ปุ่นน่ะ คิดว่าเขาคงส่งออกขายต่างประเทศด้วย เนี่ยเลยมีกล่องสุ่มด้วย น้องกลมๆเหรอเนี่ย volume หนึ่งนะครับนะเพิ่งออกมาใหม่เหมือนกันปีนี้นะ art toy ก็ออกมาเรื่อยๆ ก็ติดตามกันนะครับ ใครชอบงานของศิลปินคนไหนก็ติดตามให้ดีๆนะ ศิลปินไทยเก่งๆ น่ารักน่ารักเพียบเลย บูธถัดมาครับกับน้องคนนี้เดมิโดมิ น้องน่ารักดีเป็นเหมือนใส่ชุดปีศาจนะครับนะเป็นชุดมีเขาแบบนี้ มีกาชาปองน้องด้วยนะ นี่เลยแล้วก็มีโมเดลเดมิโดมิ original ตัวเล็กนี่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวสีสีนี่เลยหน้าตาของน้องเดมิโดมินะครับ น่ารักดีน่ารักดีนะ แล้วก็สินค้ามีหลายลาย ไม่ว่าจะเป็นของเล่นสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ แล้วก็มีเสื้อด้วยนะครับ ดีไซน์สวยน่ารักดีนะ ใครสนใจนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับผมเดมิโดมินี่เลยมีบาร์โค้ดอยู่ลองสแกนกันดูนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งบูธครับกับ Dog Please นะครับ คราวนี้เป็นน้องหมาบ้างแล้ว มีน้องแกะมีน้องแมว และก็ต้องมีน้องหมาแน่นอน อันนี้ก็เป็นศิลปินคนไทยอีกเหมือนกันนะครับ แต่ดีไซน์ออกมาลายเส้นน่ารักมากๆนะ หมาจ๋านะครับ ไปดูได้เขาบอกว่า Facebook เนี่ยชื่อหมาจ๋าเลยนะ น้องหมาแบบนี้น่ารักดี Love me love dog please นะครับ บอกแล้วเดี๋ยวนี้ดีไซเนอร์คนไทยฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะ ไปติดตามกันได้ อีกหนึ่งบูธครับกับวาบิยามะ อันนี้นึกว่าเป็นลูกเจี๊ยบเขาบอกว่าเป็นลูกนก แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านกพันธุ์อะไร ตัวสีเหลืองๆ รู้สึกว่ากำลังฮิตกำลังนิยมเลยนะครับ นี่เลยเป็น art toy กล่องสุ่มแบบนี้มีตัว secret ด้วยนะ น่ารักมากกวนมากๆเลย เป็นเหมือนเจ้าลูกนกอ้วนน่ะเออกวนดีกวนดี ในงานก็มีแมสคอตเดินเล่นอยู่ด้วยนะครับ น่ารักดีดีไซเนอร์คนไทยอีกแล้วนะครับ นี่เลยเจ๋งจริง ๆ บอกแล้วนะส่งออกขายญี่ปุ่นได้แบบนี้สบายๆเลยนะต่างประเทศก็ชอบแหละงานมันน่ารัก แล้วก็ทำให้มันอินเตอร์ไปเลยนะขายได้ทั่วโลกแบบนี้สบายๆเลยนะครับ สินค้าก็มีหลายลายเลยสำหรับน้องวาบิยาม่าตัวนี้นะกาชาปองก็มีด้วยนะครับ น่ารักทีเดียวเลยแหละ ลองไปดูกันได้ครับ ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มาก ๆ ครับงานนี้ Japan Expo นะ ได้เห็นอะไรแปลก ๆ ได้เห็น art toy ใหม่ ๆ ดีไซเนอร์ใหม่ ๆ นะครับ เปิดต้นปี สองพันยี่สิบสาม แบบนี้นะ เพราะปกติแล้วก็จะเจอแต่ของเล่นเก่าๆ เดิม ๆ ยี่ห้อเดิม ๆ นะ แล้วก็มีลายใหม่ออกมาให้ดูกัน แต่อันนี้ได้เห็นอะไรแปลก ๆ ก็ได้เปิดโลกเปิดตา ไม่จำเป็นต้องซื้อ แต่ได้ดูได้เห็นก็เพลินแล้วสำหรับคนชอบของเล่นแบบผมนะ คิดว่าหลาย ๆ คนก็เป็นเหมือนกันนะ toy tube ก็จะมาเก็บให้ดูนี่แหละสำหรับภาพบรรยากาศนะ คนที่ไม่มีโอกาสได้มาในงานนะ ก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆ พร้อมกันไปกับผมเนี่ยแหละนะครับนะคราวนี้เดี๋ยวไปดูกันยังมีบูธจากศิลปินญี่ปุ่นอีก สอง บูธที่น่าสนใจครับ บูธนี้ครับกับสตูดิโอคิคุชินะครับ งานลายเส้นมาสนุกเลยเห็นไหมเป็นการ์ตงการ์ตูน character นะ art toy designer toy แบบนี้เลยนะครับ เขากำลังฮิตมาก อารมณ์ character พวกนี้เหมือน retro retro นิดๆด้วยนะ เป็นหนูเป็นกระต่ายเป็นช้างนะครับนะแล้วก็เป็นของเล่นเนี่ยย้อนยุคนี่เลยหน้าตาของคนออกแบบนะคิคุชิซัง เออ น่ารักไหมใครชอบงานสไตล์เรโทรนะย้อนยุคแบบนี้นะครับ สีสันน่ารักดี น่ารักดี แล้วก็ที่มันเซอร์ไพรส์ก็คือนักวาดนี่แหละ เขาก็มาที่บูธด้วยเหมือนกัน น่ารักมากนะพอมาถ่ายคลิปเขาก็จะมาเล่นกับเรานะ เพราะว่าเขาชื่นชอบอะเขามาขอบคุณว่าเราเหมือนชอบงานของเขานะครับ นี่เลยเดี๋ยวดูว่าหน้าเหมือนกันไหม เย่เหมือนเป๊ะเลยนะครับนี่แหละคนญี่ปุ่นน่ารักมากๆครับผมอาริกาโตโกไซเฮมาสตา และก็ข้างๆกันเลยกับโอฮิเงะนปอนนะครับเขาบอกว่าเป็นน้องหมานะครับ หน้าตาประหลาดดีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหมาพันธุ์อะไรนี่เลยนะครับ ศิลปินนักวาดก็มาด้วย คนที่ชื่นชอบก็มาซื้อของแล้วก็ให้เขาเซ็นลายเซ็นที่ของได้เลยแบบนี้นะ Exclusive กันไปเลย เพราะว่าถ้าไปญี่ปุ่นอาจจะเจอยากเหมือนกันนะครับ นี่เลยน้องหมา ตัวสีเหลืองหูเหลี่ยมๆสีดำเหมือนมีหนวดด้วยนะ น่ารักดีน่ารักดีนี่เลยครับ แล้วก็มีเป็นโมเดลด้วย แล้วก็มีต้นไม้ มีเครื่องเขียนนะครับ น่ารักดีนะ คนญี่ปุ่นเขาก็แบบ friendly อ่ะเออไปถ่ายคลิปแล้วเขาก็จะพยายามแบบว่าแนะนำให้เรารู้จักกับงานของเขานะครับ ใครสนใจก็ไปดูได้โอฮิเงะนพรนะครับ มี Instagram แล้วก็ Twitter ยังไม่หมดแค่นี้นะครับผมยังมีโซน art toy อีกหนึ่งโซนที่งานครับผมรวบรวมงานของหลากหลายศิลปิน จัดมาให้ดูกันนะครับว่าปีนี้จะมีงานไหนออกมาสามารถ pre-order สั่งกันได้เลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม อันนี้เป็น art toy จากประเทศญี่ปุ่น ศิลปินญี่ปุ่นนะครับ ส่วนใหญ่เลย งานหน้าตาแปลกๆเพียบนะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ แปลกดี น่ารักดีสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากๆเลยนะครับ ลองดูกันเพลินๆครับ สนใจตัวไหนก็กดหยุดแล้วก็ซูมดูมันจะมีรายละเอียดชื่อของงานชื่อของศิลปินอยู่ก็ลองไป search Google ดูนะ ราคาที่ใส่ที่วางอยู่เป็นบาทนะครับ ไม่ใช่เยนนะครับผม อย่างอันนี้เลยนะลองแมนก็ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ราคาก็มีถูกบ้างแรงบ้าง แล้วแต่คุณภาพงานแล้วแต่ความแรงของงานแล้วแต่ศิลปินนะเรื่องของ designer toy กับ art toy ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผม บางงานก็นึกว่า collab กับคนไทยก็มีนะ มีช้างมีพระพิฆเนศมีอะไรเงี้ยญี่ปุ่นเขาก็ชอบเหมือนกันเลยนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเหมือนเป็นดีไซเนอร์ญี่ปุ่นมากกว่านะครับ ก็ดูกันเพลินๆไปเลยนะครับผมนะงานใหม่ๆแบบนี้ไม่ค่อยรู้จักไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงดี แต่น้องแต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์ความน่ารักแตกต่างกันไปนะครับนะรายละเอียดของงานก็สวยใช้ได้เลยแหละที่เขาเลือกคัดสรรมาโชว์ให้เราได้ดูกันนะ เอาละครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ กับงาน Japan Expo toyTube อี พี นี้นะครับ เป็น Expo แรกเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสาม แน่นอนครับ ยังเหลืออีกหลายเดือน ต้องมีอีกหลาย Expo แน่ ๆ นะ โดยเฉพาะงานของเล่นนะครับ ก็รอติดตามชมกันไป เดี๋ยว toy tube จะไปเที่ยวพาถ่ายให้ดูแบบนี้กันแน่นอนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับ toy tube bye bye.